ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของครูณิชา วันที่ 6 สิงหาคม 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ ตัวชอบ 19 จอ 10 61 90 และ 60 ชุด 3 ตัว 019 และ 610 ตัวกัน 11 และ 99 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย ครูณิชา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ